หลายคนไม่เคยรู้ ทิม พิธาเผยเรื่องในอดีต ในวัยอยากรู้อยากเห็น ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะว่าตอนนี้เขาฮอตมากสำหรับทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ล่าสุดได้ไปร่วมรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ EP ที่ 102 มีบางช่วงบางตอนเผยถึงเรื่องราวในอดีต ถามว่าเคยเป็นคนซ่ามาก่อน โดนส่งไปเรียนต่างประเทศจริงหรือเปล่า โดยหนุ่มทิมเผยว่า เรียกว่าลองผิดลองถูกเนอะ คือพี่อยู่กรุงเทพคริสเตียน ถึงสัก 12-13 ขวบมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ตอนนั้นชอบดนตรี รู้สึกว่าถ้าเรายังอยู่ที่นี่เหมือนโรงงานอะไรสักอย่าง ตัดผมทรงเดียวกัน อะไรอย่างนี้ มันเหมือนไม่แสดงความเป็นตัวเอง พ่อให้ไปแฮมิลตัน นิวซีแลนด์ เป็นเมืองเล็กๆ พ่อตามไปดูได้ แต่พอไปดูปุ๊บ มันก็โอเค ทั้งเมืองมีโรงหนังอยู่โรงเดียว เมืองปิด 4-5 โมงเย็น เราก็เลยไปสัก แอบสักตั้งแต่ 14-15 พ่อแม่เห็น แม่ไม่ด่า ก็ไปสักใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เริ่มเขียวแล้ว แนววงกรีนเดย์ วัยอยากรู้อยากเห็น แต่ไม่ได้ทำเรื่องเสียหายอะไร